สวัสดีครับวันนี้เราจะมาออกแบบวงกลมเส้นภายในกันนะครับ สำหรับเด็กป.3 นะครับเราก็ซ้อมการวาดวงกลมก่อนวงกลมก็ไม่ต้องให้เป็นวงกลมกลมสนิทไม่ต้องนะครับเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรครับจะใช้ดินสอวาดหรือจะใช้สีไม้ลงก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมดูขั้นตอนการทำนะครับคุณครูจะสาธิตวาดบนกระดานก่อน เราจะวาดวงกลมซ้อนกันติดกันหรือจะวาดวงกลมห่างก็ได้นะครับเอาดูนะครับ การสร้างวงกลม วาดลงไปสัก2ชั้นในสมุดวาดเขียนเล่มเล็กก็ได้นะครับถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษ A4 นะครับนี่คือเส้นภายใน ต่อไปจะตัวอย่างวาดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับเริ่มต้นแล้ว ใช้วิธีวาดวงกลมพื้นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินแล้วก็ซ้อนกัน อันนี้ทำแบบซ้อนกันนักเรียนจะไม่ซ้อนก็ได้ให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันในของสมุดวาดเขียนเล่มเล็กนะครับ แล้วเราก็เอาเส้นต่างๆเนี่ยที่เราเคยเรียนตอนป.1 ป.2 มามีทั้งเส้นตรงเส้นโค้งเส้นหยัก เส้นซิกแซกอะไรก็ได้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับเขียนลงไปเลย ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คุณครูก็ใช้วิธีสลับสีนะครับสลับสี เราคิดได้ตอนไหนเราก็ใส่ตอนนั้นก็ไม่ต้องเร่งรีบนะครับอาจจะนึกไม่ออกก็มองสิ่งแวดล้อมอยู่ ข้างห้องข้าง หน้าบ้านข้างต้นไม้ธรรมชาติส่วนใหญ่เส้นพวกนี้ก็จะเกิดมาจากธรรมชาตินะครับเขาจึงเรียกว่าเส้นทัศนธาตุนะครับก็คือเส้นต่างๆที่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ย ถ้าเราก็ไปดูนะไปเจอกิ่งไม้ก็เส้นก็ ขยับไปขยับมาคดไปคดมานะเขาเรียกว่าเส้นคดหรือเส้นลักษณะอิสระนะครับหรือเป็นเส้นวงกลมเส้นตรงเส้นตรงนี้อาจจะเป็นเส้นของริมน้ำก็ได้นะครับอันนี้เอาเส้นมาประกอบแล้วก็ระบายสีทำเป็นรูปปลาครับนักเรียนอาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้นะครับในจุดที่เป็นรูปกึ่ง วงรีแบบแหลมๆอย่างนี้นะครับอันนี้เส้นต่อเนื่องเอาเป็นรูปปลาครับปลากลุ่มสีน้ำเงินนะ เนี่ยนักเรียนก็ไปลองทำดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นกากบาททำเหมือนใยแมงมุมนะครับเอาใยแมงมุมมา อันนี้เราก็เลียนแบบธรรมชาติเอามาใส่ เราก็ค่อยๆฝึกเอา นึกเส้นอะไรได้ก็ทำไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องว่าให้เหมือนจริงพ่อแม่ก็แนะนำได้แต่ไม่ได้ลงมือไปปฏิบัติช่วยลูกนะครับไม่ต้อง คือทำไปเลยนะครับคือภาพไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดโรงเรียนมาคุณครูจะเอาไปเช็คคะแนนให้นะครับ คือคนไหนทำมาครบทุกคนนะครับคะแนนเต็ม10ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคนที่ทำแล้วไม่เก่งเนี่ยอาจจะเต็ม10เหมือนกันแต่ต้องดูก่อนแต่ถ้าเป็นเด็กที่เป็นกลุ่มศิลปะที่มีพื้นฐานสุดยอดอยู่แล้วอันนี้ตัวแบบยากเลยนะครับเด็กศิลป์เนี่ยต้องเอาแบบอลังการสักหน่อยนะครับนี่เป็นเส้นโค้งนะครับ ภาพนี้เป็นภาพเส้นโค้งอีกแต่โค้งซ้อนกัน หลายๆเส้นเหมือนเกล็ดปลานะครับอันนี้ก็ทำเป็นรูปลักษณะแบบมุมแนวนอนนะครับ ถ้ามีแปรงปัดฝุ่นหรือเอา ทิชชู่แห้งๆก็ได้นะครับมาปัดสีเพราะสีไม้ บางรุ่นเนี่ยเวลาระบายแล้วมันจะเป็นผงๆนะครับอันนี้เอากลุ่มสีแดงมานะครับแดงแล้วก็ใส่ส้มส้มแล้วก็ตามด้วยสีท้อนแสงสีส้มนะครับ ถ้าเรามีเราก็ใช้ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร การเรียนครั้งนี้อย่าไปคิดอะไรมากเป็นรูปปูเลยนะครับ ทำเป็นพื้นฐานก่อนเราเน้นสีไม้ก่อนเดี๋ยวเปิดโรงเรียนมาอาจจะเป็นสีชอล์กและสีน้ำนะครับสีน้ำต้องดูอีกทีป.3 อันนี้เป็นสีน้ำเงินและสีฟ้านะครับแล้วก็ทำกลมกลืนไป นี่ก็เป็นสีม่วงลองเอาสีม่วงไปผสมกับสีเขียวสะท้อนแสงลองดูถ้าทับสะท้อนแสงมากๆก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าสีม่วงกับสีเขียวเนี่ยเขาจะแย้งกันหน่อย อันนี้ก็เป็นเส้นกากบาทนะครับเอามาไขว้ใส่กันก็เหมือนตาราง แล้วเราก็สร้างรูปขึ้นมาคุณเอาเป็นรูปปลาครับเพราะว่าปลานี่ ง่ายและน่ารักดีนะครับ ตะกี้ใช้ทิชชู่ปัด ฝุ่นออกแล้วก็มาเติมเอารูปภาพก็ไม่มีอะไรมากก็มีอยู่แค่นี้นะครับให้เราทำอยู่หน้าเดียวนี่แหละ เราก็เวลาทำออนไลน์ก็ไม่ต้องมาส่งครับถ้ามีคำถามถามก็ตอบนิดหน่อยพอ เดี๋ยวคุณจะเข้าไปตรวจเองนะครับว่าใครเข้ามาทำหรือไม่ทำนะครับ เพราะว่ารู้สึกนี่จะ เป็นการเรียนครั้งที่2น่าจะเป็นวันที่10หรือเปล่านะครับลองดูนะอันนี้ก็เติมวงกลมเข้าไปเล็กๆน้อยๆ นักเรียนนึกได้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็เอาเป็นแบบเหมือนไข่จิ้งจกอะเอามาผสมใส่กันหลายๆสี นะครับก็เวลาทำสำเร็จแล้วนักเรียนก็เก็บไว้ในสมุดวาดเขียนหรือเก็บไว้ในแฟ้มก็ได้ครับ เปิดโรงเรียนมาเอาไว้ที่ห้องเรียนของพวกเราเองนะครับเดี๋ยวคุณครูสมชัยจะเข้าไปตรวจเองนะครับสวัสดีครับ